เดี๋ยวเราจะไปฟังโซเฟียเล่าอีกภารกิจหนึ่งนะครับ เพราะว่าได้ถึงระดับที่จะมีภารกิจใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้มีอะไรไหม ไม่มี โอเค น่าจะทำหมดแล้ว เดี๋ยวต้องไปดูของโซเฟียก่อน สรุปนะ จุดหมายต่อไปของเราคือนิวเอเดน พวกเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทาง โจชัวบอกว่าในกลุ่มพวกเรามีคนที่ต้องการไปด้วยลองไปถามดู แต่ระวังด้วยนะ เราไม่ต้องการให้พ่อรู้เรื่องนี้ ใครคือพ่อไอ้มาคัสหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะต้องไปถามคนดูนะครับคนในชุมชนดูนะครับ ว่ามี3คนที่ว่าเราจะไปถามดูว่าจะไปกับเราด้วยหรือไม่นะครับ น่าจะอยู่แถวนี้มั้งจำไม่ผิดอะไรเนี่ยสวนสนามนี้เป็นเลือดสดๆอีกหยุดอ๋อไม่เกี่ยวกัน ไอ้พวกนี้ยังไม่ไปไหนอีกเลยเนี่ย ตัวนี้ภารกิจผมทำเสร็จหมดแล้วนะครับ รอรีเซ็ต5ชั่วโมงนะ เดี๋ยวเราจะค่อยมาทำกันต่อนะครับ ผมจะมาดูก่อนนี่ไงเจอแล้ว ตรงนี้เพื่อนของฉันต้องการที่จะลงไปและต้องการวิสกี้หลายๆขวดเพื่อทำใจ โอเคมีวิสกี้นะครับผม และก็เชือกนะ3ชิ้นเราต้องไปหาเตรียมมาก่อนนะครับผมก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมจะมาดูที่อื่นก่อนนะว่ามีใครบ้างนะครับ เพราะว่ามันคนหนึ่งและที่เราจะเจอที่เราจะต้องไปคุยนะครับผมแต่เราต้องเอาของไปให้มันก่อนนะนี่ไงอีกคนหนึ่งไปหาที่ส่วนตัวคุยกันให้มากกว่านี้อ๋อเหมือนจะเป็นเรื่องความลับนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาอ๋อนี่มันนำทางไปเหรอโอเคเดี๋ยวมันนำทางไปเดี๋ยวเราต้องตามไปก่อนนะครับ อยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อเข้าไปในบ้านโอเคงั้นมาคุยกันเลยคุณดึงดูดความสนใจและความสัมพันธ์ของคุณมากเกินไปฉันเห็นด้วยนะแต่ฉันได้ยินว่ามาคัสรู้แผนการของคุณแล้วถ้าฉันเป็นคุณฉันจะไม่เลื่อนเวลาออกเดินทางหรอกนะขอให้โชคดีเหมือนมันจะเหมือนมาคัสจะรู้นะครับว่าเราจะต้องทำอะไรนะเราน่าจะหนีออกจากค่ายนี้นะครับผมแล้วก็พาโซเฟียไปด้วยนะครับไม่มีใครห้ามเราไม่ให้ไปแต่โทษจากการปลุกระดมของเราน่าจะรุนแรงมากฉันแก่เกินที่จะทำเรื่องแบบนั้นแต่ไม่ต้องห่วงฉันไม่ปากโป้งของคุณหรอกเหมือนลุงคนนี้อยากจะไปด้วยนะครับแต่เขาอาจจะแก่เกินไปที่ว่าจะไปแล้วก็ไปไม่ได้นะครับผมก็น่าจะไม่ได้ไปแต่เขาไม่ปากโป้งเรื่องของเรานะครับเดี๋ยวผมจะไปหาวิสกี้กับเชือกก่อนนะครับเพื่อมาใส่ไอ้ตัวนี้นะโอเคเราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจเราก็ผ่านแล้วนะเพราะว่าคนนี้เป็นคนสุดท้ายนะครับผมคุณก็รู้ขอบคุณมากเลยแต่เราคิดดูแล้วว่าจะอยู่ที่นี่ก็ดีอยู่นะเหมือนหมอนี่จะไม่ได้ไปกับเรานะครับเพราะว่าคิดว่าอยู่ที่นี่ก็ดีกว่านะครับผมแทนที่จะออกไปลุยด้านนอกนะครับผมก็ตัวภารกิจตัวนี้ผมก็น่าจะต้องรอเวลานะครับผมโซเฟียก็ต้องเอาของมาใส่นะครับผมอย่างน้อยก็มีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นกับสถานที่เฮงซวยนี้จนได้ทีนี้เราต้องการจังหวะเหมาะๆแล้วออกไปจากที่นี่ใช้ชีวิตใหม่ที่เรารออยู่ไม่เลวแต่รู้สึกยังเหมือนมีอะไรขาดไปอะไรอะเพื่อนเหรอ น่าจะไม่มีอะไรนะครับผมน่าจะหมดการคุยแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจอื่นแม้วิธีฆ่าฟันออกไม่เกี่ยว เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจอื่นนะครับเพื่อสร้างความเป็นมิตรนะครับให้แก่โซเฟียนะครับเพื่อจะไต่ระดับขึ้นไปอีกนะครับ เราจะออกเดินทางคืนนี้จอเตรียมเรือไว้แล้วและถ้าเรื่องที่เล่ามาเป็นเรื่องจริงใช้เวลาแค่2วันก็น่าจะถึง แต่เราต้องไม่เสี่ยงพวกเขาไม่ปล่อยเราไปง่ายๆแน่ๆ เหมือนจะเริ่มภารกิจการหลบหนีแล้วนะครับปลายสายพาพวกผู้ชายไปยังเรือที่หาดเงียบสงบนะครับผมเราต้องออกไปข้างนอกก่อนนะน่าจะมีอีเวนต์แผนที่ขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่ามันบอกว่าให้ไปยังแผนที่นะครับผมเดี๋ยวต้องออกไปดูข้างนอกกันก่อน โอเคเหมือนจะมีภารกิจขึ้นมานะครับผมเป็นอีเวนต์นะสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับแต่ถูกลืมไปแล้วนะครับน่าจะอยู่มุมด้านนี้นะครับผมเวลาทำภารกิจอยู่ประมาณ12วัน10ชั่วโมงนะครับผม ที่มีชื่อว่าชายหาดเงียบสงบนะครับผมด้านนี้มีไหมไม่มีอีเวนต์นะครับผมต้องรอเวลารีเซ็ตเขาวงกตเดี๋ยวเราจะกดได้มาก่อนนะครับเพื่อดูว่าข้างในมันมีอะไรนะครับผม โอเคเมื่อมาถึงแล้วนะครับผมเราก็น่าจะหาคนอันนี้ไงข้างบนมีคนหนึ่งเอาโซเฟียมาอยู่นี่แล้วเหรอ พยายามเพื่อสุดท้ายแล้วเราจะเป็นอิสระแล้ว ไอ้ผมแดงมาด้วยใช่ไหมเนี่ยผมแดงฝั่งนู้นอะพวกเราน่าจะรู้ว่าคุณหายตัวไปแล้วต้องรีบแล้ว โอเคเหมือนเราจะต้องเดินทางไปนะครับผมยกสัมภาระให้คุณเร็วกว่านี้ได้ไหม <laughs> ไม่ต้องรีบหรอกโอเคเหมือนมันจะกำลังหนักอยู่นะครับผมคิดอะไรกำลังอยู่บ้าเอ้ยพวกเขากำลังมาเฮ้ยมีคนมามีคนมาเอ้าไอ้ผมแดงคนนี้กับไอ้ผมขาว เฮ้ยทำไมไอ้ผมขาวมันเป็นลูกน้องไม่ใช่เหรอวิ่งหนีไปคุณยังมีทางรอดอยู่อ้าวเหมือนมันจะมาทำร้ายเราและพยายามให้เราหนีไปหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันบอกให้เราหนีไปใช่ไหมทั้งที่มันทำร้ายเราเนี่ยนะก็โดนปืนผมไปดิ คนของคุณมาสายนะหวังว่าข้อตกลงจะเป็นผลตามเดิมไม่งั้นแล้วก็ เฮ้ยมาคัดมามาคัดมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย ฉันจะไม่ทำผิดพลาดอีกแล้วเอาโดนฟันนะครับผม คุณจะทำอะไรคุณ แล้วทำอะไรฉันแล้วทำไมฉัน ออกไปจากที่นี่ซะ แล้วไม่ต้องพูดกับใครทั้งนั้น และเราก็กลับไปคุยกัน ที่บ้านนะครับผม โอเคเหมือนจะมาตามกลับบ้านนะครับลองยกดูสิไม่ได้ มันหนักเกินไปอ่ะเมื่อกี้ทำไมไอ้นั่นยกได้ทำไมเรายกไม่ได้วะ เฮ้ยเลเวล209แล้วเว้ยยกไม่ขึ้นอีกเหรอโอเคตรงนี้ออกไม่ได้เรือเราขับได้ไหมไม่ได้มันเดิน โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูไอ้ตัวนี้ก่อน พวกนี้อ้าวคุยไม่ได้เอาหิ้วกลับไปก็ไม่ได้ด้านนอกน่าจะไม่มีอะไรนะครับโซเฟียเดินหายไป กีบเมฆแล้ว น่าจะขึ้นรถถังกับเราแล้วเนี่ยอุตส่าห์ได้รถถังมา โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ค่ายก่อนนะครับที่ชุมชนก่อนน่าจะมีอะไรมั้งหรือไม่มีอะไร โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาโซเฟียก่อนนะครับ น่าจะมาถึงบ้านแล้วแหละนี่ไง อยู่ตรงนี้ไง มีกี่คน โอเค เหมือนจะนัดกับทหารไว้นะครับ ประมาณ 20 คนไม่นับพวกเด็กๆ พวกเราพร้อมแล้วสำหรับอันตรายตามเส้นทางมากแค่ไหน เรามีเสบียงอาวุธนิดหน่อย แล้วพวกผู้ชายก็เป็นนักล่าฝีมือดี เยี่ยมเลย งั้นก็ไม่น่ายากเกินไป รอก่อน คุณสัญญาว่าจะพาฉันไปด้วย ไม่ต้องห่วง นิวเอเดนไม่ทอดทิ้งใคร ไว้เจอกันนะ แม่หวานใจ แน่ แอบมีชู้ป่ะเนี่ย ฮะ อันนี้เมียบาคัสหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดเท่าไหร่นะ ตอนแรก แหม แม่หวานใจซะด้วย คุยกับโซเฟียได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม โอเค เหมือนเราจะคุยกับโซเฟียไม่ได้นะครับผม ดูจาก2คนนี้เล่ามาแล้วนะครับผมโอติสน่าจะเป็นผู้เฒ่าในหมู่บ้านที่ถือว่าหัวรุนแรงนะ เพราะว่าจะเอาไม้เท้าฟาดเด็กเพราะเขาเสิร์ฟน้ำหกนะครับผมแค่นั้นเองนะครับจะเอาไม้เท้าฟาดเด็กนะ แต่ว่าเด็กน่าจะหลบได้นะครับผมก็เลย ไม่โดนนะครับผมแต่ว่าหัวเลี้ยวหัวต่อของหัวหน้ากลุ่มที่พวกนี้วางใจก็น่าจะเป็นโซเฟียนะครับผมน่าจะเป็นพวกที่พาออกไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูที่ภารกิจไอ้พวกนี้ยังไม่ไปไหนอีกแล้วเหมือนมันจะคุยกันแต่เรื่องซ้ำๆนะครับผมอ้าวโซเฟียหายไปแสดงว่าโซเฟียอยู่ตรงนู้นนะภารกิจตัวนี้น่าจะมีอะไรไหมโอเคเหมือนบทการทดสอบผม ยังรับไม่เสร็จนะตรงไหนวะ จำได้ว่าล่าสุดผมทำแถวนี้ไม่ใช่เหรอนี่ตัวนี้มีคุณมีศักยภาพนะอ๋อมันไม่ได้คุยอะไรกับเราใช่ไหมโอเคเราจะเก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะครับผม ตัวนี้เอาออกไปก่อนยังไม่ได้เอา เดี๋ยวค่อยมาทำนะครับผม น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม โอติสล่ะ โอติสคุณโอวัลตินไม่มีโอติสไม่มีภารกิจนะครับผม สำหรับภารกิจของโซเฟียน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้ามันมีการอัปเดตใหม่ขึ้นมาก็น่าจะกลับมาทำให้ดูอีกนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมต้องออกไปอาบน้ำแล้วรู้สึกว่าตัวเหม็นเหลือเกินเนี่ย